ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง ฉันรักเธอ ยิ่ง นัก สุดจะรักภักดีมั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันรักเธอ รัก จริงๆนะเธอนะ เธอละจ๊ะ รักฉันบ้าง ไหมเออ รักฉัน สักหน่อยนะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวัน ตาย ฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอ ละจ๊ะ รักฉันบ้าง ไหมเออ รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียว ได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวัน ตาย ฟ้าดิน สลาย ฉันไม่คลายรักเธอ กรรม อันใดฉันได้สร้างทำ พบคนงามใจดำทำให้เรารักทำให้เราพัก ปักใจหวัง รอยยิ้มของเธอพริมพรายปากของเธอชมาย ให้พี่เพ้อพี่คลั่ง แต่พอใกล้ชิด ขอจุมพิษแก้มปลัง กลับเบือนให้หลังโท จะกลั้นใจตาย โลมบังอ่อนแสนจะอ่อนสวง เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวห่วง ห่วงพี่หลงคอ ทำให้ เราโง่ รอ กระหาย โลมเล้าเว้าวอน นอนกอด โอดของเธออ่อนออด ให้พี่รักไม่นาย แต่พี่ขอเพียงน้องอย่าเลี่ยงเอียงอายโทษคนใจร้ายไม่รู้ว่าชายทรมาน ลม บังอ่อนแสนจะอ่อนสวง เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวห่วง ห่วงพี่หลงคอ ทำให้ เราโง่ รอ กระหาย โลมเล้าเว้าวอน นอนกอด โอดของเธออ่อนออด ให้พี่รักไม่นาย แต่พี่ขอเพียงน้องอย่าเลี่ยงเยียงอายโทษคนใจร้ายไม่รู้ว่าชาย ทรมาน